คุณว่าเสื้อเหลือใช้ เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง
เป็นรอยยิ้ม เป็นความอบอุ่น
เป็นความสุขสำหรับคนอีกจำนวนมากที่เขายังขาดแคลน
วันนี้คุณอยากเปลี่ยนเสื้อเหลือใช้ของคุณเป็นอะไรบ้าง
ขอเถอะครับ ขอเสื้อเหลือใช้ของคุณให้กับผู้ประสบภัยเถอะครับ แค่คนละตัว ก็ช่วยคนได้มากมาย Arrow ขอเสื้อเหลือใช้ช่วยคนไทย ช่วยชาวโลก ร่วมบริจาคได้ที่เคาน์เตอร์ร่วมรายการทุกแห่ง
เสื้อพวกนี้พี่นกก็ไม่ได้ใส่มานานแล้วค่ะ แต่ถ้าวันนี้มันยังใช้ประโยชน์ได้อีก นกก็เต็มใจยกให้ค่ะ Arrow ขอเสื้อเหลือใช้ช่วยคนไทยช่วยชาวโลก ร่วมบริจาคได้ที่เคาน์เตอร์ร่วมรายการทุกแห่ง
คุณเคยนับไหมครับว่าเสื้อเหลือใช้ในตู้ของคุณเนี่ยมีเยอะแค่ไหน แต่เชื่อไหมครับ คนบางคนแทบไม่มีเสื้อใส่เลย เสื้อเหลือใช้ของคุณ ผมขอนะครับ Arrow ขอเสื้อเหลือใช้ช่วยคนไทยช่วยชาวโลกร่วมบริจาคที่เคาน์เตอร์ร่วมรายการ
เสื้อตัวนี้มันซุกอยู่ในตู้ ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำครับ แต่ถ้ามันสามารถเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ ผมจะดีใจมากเลยครับ Arrow ขอเสื้อเหลือใช้ช่วยคนไทย ช่วยชาวโลก ร่วมบริจาคได้ที่เคาน์เตอร์ร่วมรายการทุกแห่ง